สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ติ๋มขอเอาใจสายคาเฟ่ ใครที่ชอบถ่ายรูปห้ามพลาด เพราะวันนี้เรารวบรวมมาให้ชมกันถึง สิบสอง ที่ด้วยกัน จะมีที่ไหนโดนใจเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่หนึ่ง มาเริ่มกันที่แรกกับ ChataThammachart คาเฟ่ริมทุ่งนา ที่ได้ feel เหมือนอยู่บาหลี กับบรรยากาศท้องทุ่งเขียวๆ กว้างๆ นั่งชิลๆ เพลินๆ มีเมนูอาหารและเครื่องดื่มมากมาย บรรยากาศดีๆ พิกัดอยู่ที่ซอยวัดไร่ขิง ยี่สิบหก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ร้านปิดทุกวันจันทร์ วันอังคารถึงวันศุกร์ เปิดตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สองทุ่มค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่สอง Ganicco Farm คาเฟ่สไตล์มินิมอล คาเฟ่ที่มีสวนดอกไม้ล้อมรอบ เป็นทั้งคาเฟ่และฟาร์มผักออร์แกนิก ร้านกว้างขวาง ที่สำคัญร้านน่ารักมาก บรรยากาศดี มีที่นั่งทั้ง indoor และ outdoor เครื่องดื่มก็อร่อยมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปตรงไหนมุมไหน ภาพที่ออกมาก็จะมีแต่ความน่ารักและละมุนสุดๆไปเลย พิกัดตั้งอยู่ที่ไทรม้าสาม รัตนาธิเบศร์ จังหวัด Nonthaburi ร้านปิดทุกวันอังคาร เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่สาม Laloli cafe คาเฟ่น่ารักน่ารัก บรรยากาศนั่งปิกนิกริมบึงน้ำ มีต้นยูคาลิปตัสล้อมรอบเป็นทิวแถว ได้ feel ต่างประเทศ โรแมนติก ใครชอบคาเฟ่สไตล์บรรยากาศชิลๆ ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ควรพลาด และที่สำคัญสามารถพาน้องๆสี่ขามาวิ่งเล่นกันได้ด้วยค่ะ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไทรน้อย Nonthaburi ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ชี้เป้าคาเฟ่ที่สี่ คาเฟ่ถัดมากับ Scene Secret House คาเฟ่ใกล้กรุงเทพ บ้านไม้ฮอบบิท ในตัวบ้านหลังนี้จะมีเบเกอรี่และเครื่องดื่ม สถานที่สวยงามน่ารัก เส้นราชพฤกษ์ ใครผ่านแวะเที่ยวได้ ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางไม่ต้องกลัว พิกัดร้านอยู่ที่ถนนพานนกพุทธมณฑล ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่ห้า ป่าป้าบีชพัทยา คาเฟ่สไตล์บาหลีริมหาด นั่งชิลๆ ลมเย็นๆ เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งของพัทยาก็ว่าได้ ที่นี่มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก แถมติดทะเลวิวสวยๆ เครื่องดื่มและอาหารก็อร่อย ถ้ามาถ่ายรูปต้องสั่งอาหารขนม หนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูด้วยนะ พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอสัตหีบชลบุรี เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งไปจนถึง สองทุ่มค่ะ ถัดมาที่ตั้งเซ้งจั่ว สถานที่แวะซื้อของฝากเก๋ๆฉะเชิงเทราที่มีคาเฟ่ในตัว ขายเครื่องดื่มเบเกอรี่ หรือจะซื้อขนมเปี๊ยะมานั่งทานก็ได้ เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของร้านขายขนมเปี๊ยะที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัย ได้ขนมเปี๊ยะอร่อยกลับบ้าน พร้อมได้ถ่ายรูปสวยๆ ไม่เหมือนใคร ใกล้ๆแค่นี้เองที่เมืองแปดริ้ว พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราชี้เป้าคาเฟ่ที่เจ็ด แคนูราพาร์คเอ็นเพ คาเฟ่เปิดใหม่ย่าน Nonthaburi ในซอยสามัคคี ชิลๆกว้างๆ มีสนามเด็กเล่นพร้อมสถานที่สวยงามมากมาย feel เหมือนอยู่เขาใหญ่ บรรยากาศดี มุมถ่ายรูปเยอะ มีทั้งสวนเด็กเล่น ที่ออกกำลังกาย น้ำตก เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นครอบครัว หรือจะมากับเพื่อนก็ได้ อาหารอร่อยบรรยากาศดีร่มรื่น มีลำธารและปลาให้เด็กๆได้ดู พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ซอยติวานนท์ สี่สิบหก อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ร้านเปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์ ชี้เป้าคาเฟ่ที่ แปด The Asume Cafe คาเฟ่นั่งชิล outdoor พร้อมชมสวนกล้วยไม้ เพราะที่นี่นอกจากจะมีกาแฟขนมและอาหารแล้ว เขายังเปิดให้ชมกล้วยไม้ที่บานสะพรั่งหลากหลายสีสันอีกด้วย แถมยังบรรยากาศดีร่มรื่น พิกัดตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งไปจนถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่ เก้า กับ ห้าห้าสองสอง คาเฟ่ ร้านกาแฟในสวนบรรยากาศร่มรื่น มีทั้งโซน indoor และ outdoor เน้นโทนสีเขียวน้ำตาลขาว เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ที่บรรยากาศดีนั่งชิลๆได้ยาวๆ มีทั้งโซนห้องแอร์และโซนด้านนอก พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ ซอยพลับพลา ห้า นนทบุรี ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่ สิบ Forente Cafe ธรรมชาติป่ากลางเมือง เป็นคาเฟ่ย่านปากเกร็ด บรรยากาศดี ฟังเสียงน้ำตกเพลินๆ มีทั้งโซนด้านนอกและด้านใน และยังมีเครื่องดื่มอาหารขนมหลากหลายรูปแบบ แถมยังอร่อยอีกด้วย พิกัดร้านตั้งอยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดซอย สิบหก อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ชี้เป้าคาเฟ่ที่ สิบเอ็ด ปานชีวา Restaurant and Cafe คาเฟ่สไตล์ยุโรป feel เหมือนอยู่ต่างประเทศ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสีเขียวและอยู่ริมน้ำ ตกแต่งหรูหราเอาใจสายเซลฟี่ วิวสวยบรรยากาศดี มุมถ่ายรูปปังมาก นอกจากร้านจะสวยแล้ว อาหารที่นี่ก็อร่อยด้วย มีทั้งเครื่องดื่มของหวานให้ทานอีกเพียบ พิกัดร้านตั้งอยู่ใกล้กับไปรษณีย์ไทรน้อย นนทบุรี ชี้เป้าคาเฟ่ที่ สิบสอง Take a Break Cafe and Eatery คาเฟ่ย่านพุทธมณฑลสายหนึ่ง บรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวเขาใหญ่ มีมุมให้เลือกนั่งได้หลากหลายบรรยากาศ จะมากลางวันหรือมาตอนเย็นค่ำๆ ก็มีที่นั่งเหมาะๆให้เลือกนั่งได้ทั้ง indoor และ outdoor ที่สำคัญคืองานออกแบบของที่นี่สวยเด่น ไม่เหมือนใคร มีโซนแบ่งชัดเจน ทั้งเครื่องดื่ม อาหาร ที่จอดรถก็ดี น่าแวะเช็คอินทานข้าวจิบกาแฟมากเลยทีเดียว พิกัดร้านตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งกรุงเทพมหานคร และนี่คือคาเฟ่ทั้ง สิบสอง คาเฟ่ที่แม่ติ๋มรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หรือจะกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ติ๋มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ